ไปที่แหล่งท่องเที่ยวกันต่อคุณผู้ชมที่จังหวัดยะลาอันนี้เป็นของจริงเลยไม่ต้องจำลองมาและเป็นการเปิดการล่องแก่งแล้วก็การล่องแก่งนี้ครับเป็นเส้นทางใหม่ด้วยที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเปิดชุมชนของตัวเองที่เขาตั้งใจพัฒนารับการท่องเที่ยวไปด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการให้บริการในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนค่ะโดยได้รับเงินงบประมาณจากทางมหาดไทยนะคะเข้าไปลงทุนในการปรับพื้นที่รวมไปถึงการซื้ออุปกรณ์ในการล่องแก่งมาเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานและก็มีความปลอดภัยในการทำกิจกรรมล่องแก่งค่ะ ก็ถือเป็นกิจกรรมใหม่ที่มีความใหม่สองเด้งเลยนะคะคุณผู้ชมคุณจนนัยอย่างแรกก็คืออุปกรณ์ที่นำมาใช้เนี่ยใหม่แกะกล่องแกะพลาสติกกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าซื้อมายังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะอย่างใหม่ที่สองก็คือชื่อของหมู่บ้านนั่นเองค่ะอยู่ที่บ้านใหม่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะและมีการเปิดตัวกันเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะโดยได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเบตงมาเป็นประธานในการเปิดงานค่ะโดยเปิดตัวกันอยู่ที่สะพานจันทรัตน์นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่หกค่ะได้ไปของงบประมาณจากทางมหาดไทยมาในการที่จะเข้าไปพัฒนาโดยที่จะมีการยกเอาเรื่องของการท่องเที่ยวมาเป็นจุดชูเลยนะคะเพราะว่ามีความพร้อมในหลายๆด้านค่ะอย่างเช่นลำคลองนี้ก็คือคลองเบตงนะคะมีน้ำไหลผ่านโดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสวยงามตลอดสองฝั่งคลองค่ะ
ครับ ครับก่อนจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ยผู้นำชุมชนนะครับอย่างผู้ใหญ่บ้านนายสมโภชฉีเสนแล้วก็ลูกบ้านนะครับก็ปรึกษาหารือร่วมกันนำงบประมาณที่ได้มาคุณผู้ชมต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนมีทั้งเรือคายักไม้พายเรือเสื้อชูชีพป้ายบอกจุดที่พักอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยวครับตอนนี้เปิดบริการมาระยะหนึ่งนะครับเสียงตอบรับค่อนข้างดีทีเดียวเพราะว่าตลอดสองข้างทางนะครับคุณผู้ชมระยะทางเนี่ยสักประมาณเก้ากิโลเมตรมีธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าที่ลงมาหากินบริเวณริมคลองริมน้ำแบบนี้ให้ดูใกล้ชิดด้วยครับ
ก็ตอนนี้ก็ ให้ทดลองเล่นมันประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ก็ลูกค้าก็โอเคอยู่ ก็ได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยเพราะว่าของก็ขายได้ ใช่ไหมครับแล้วก็ มีเด็กตามเรือเราก็มีรายได้ให้เด็กอีกสองคนสร้างงานได้อีก ค่าบริการตอนนี้เราเฉพาะเดือนมิถุนายนนี้เราคิดหัวละร้อยห้าสิบครับ จุดจุดพักมีอยู่สองจุดนะครับคือระยะทางประมาณเก้ากิโลครับใช้เวลาเดินทางก็ถ้าเราเล่นไปด้วยเซลฟี่ไปด้วยก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับมีโขดหินมีธรรมชาตินะครับมันจะมีลิง มีค่างมีนกให้ดูครับยิ่งหน้าผลไม้นี้ลิงเยอะแน่นอนครับ
ทางผู้ใหญ่สมโพธฝากบอกด้วยนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะมีราคาโปรโมชั่นค่ะก็จะคิดในราคาคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับการพายเรือคายักนะคะหลังจากพ้นเดือนมิถุนายนไปแล้วค่ะก็จะปรับขึ้นเป็น ส องร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคนหนึ่งเที่ยวค่ะ ซึ่งการเปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ก็จะส่งผลดีในหลาย ๆ เรื่องค่ะ คนที่ทำอาหารขายก็จะมีรายได้ แล้วก็ชาวสวนที่ปลูกผลไม้ก็จะมีรายได้จากการนำเอาผลไม้มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับตัวผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสักช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่จากมาเลเซียก็เข้ามาแล้วก็ประทับใจการให้บริการของชาวบ้านบ้างนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกแน่นอนแล้วก็ดูกระแสน้ำดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยก็
ค่ะ
พายเรือได้เรื่อยๆปลอดภัยดีด้วยครับ